พิกัดข่าวช่วงนี้นะคะว่ากันด้วยเรื่องของกระทะค่ะตอนนี้กระทะยังเดือดไม่เลิกนะคะสำหรับกระทะโคเรียคิงเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเรื่องของผู้บริโภคออกมาแฉว่าที่ต่างประเทศโดยเฉพาะที่สิงคโปร์เขาขายกันใบละประมาณหกร้อยบาททำไมเมืองไทยขายกันราคาเป็นหลักพันนะคะก็มีคำถามเกิดขึ้นละค่ะจนถึงขั้นฝั่งของผู้จำหน่ายออกมาชี้แจงนะคะว่าราคาที่ต่างกันเป็นเพราะว่าคุณสมบัติต่างกันแต่เรื่องไม่จบเท่านี้คุณผู้ชมคะล่าสุดค่ะมูลนิธิผู้บริโภคออกมาจี้สคบให้ตรวจสอบเรื่องของการตั้งราคาด้วยเพราะระบุว่าราคาที่ขายนั้นแพงเกินจริงนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับก็บอกเลยนะครับว่าสคบเนี่ยอย่าหลงประเด็นนะครับมีอำนาจเต็มที่ต้องการให้กระทะโคเรียคิงนะครับคืนเงินให้กับผู้บริโภคทุกคนด้วยซึ่งที่บอกว่าหลงประเด็นนั้นนะครับก็คือเน้นไปที่เรื่องของการตั้งราคานะครับที่สูงเกินจริงคือสูงถึงใบละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็เสนอราคาถูกนะครับเหลือเพียงใบละ สามพันสามร้อย บาทแล้วก็บอกด้วยว่าถ้าคุณโทรมาตอนนี้เนี่ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับก็ตกแล้วเนี่ยราคาขายใบละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นทำให้ผู้บริโภคหลงผิดหรือเข้าใจผิดในสาระสำคัญของราคาคิดว่าเป็นราคาที่ถูกนะครับก็เลยตัดสินใจซื้อกระทะทันทีโดยทางมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคยังเสนอด้วยนะครับว่าผู้ที่ซื้อกระทะโคเรียคิงนะครับมีสิทธิ์ที่จะขอคืนเงินเนื่องจากขายแพงเกินจริงส่วนสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับก็สามารถที่จะไปเจรจาเพื่อให้บริษัทนั้นคืนเงินให้กับลูกค้าที่ซื้อกระทะไปด้วยสามารถที่จะฟ้องคดีแทนผู้บริโภคก็ได้นะครับนอกจากนี้อาจจะขอความร่วมมือจากกรมศุลกากรเนื่องจากเป็นสินค้านำเข้าว่าราคาต้นทุนในการชำระภาษีนั้นเท่าไหร่กันแน่นะครับเราก็จะทราบต้นทุนที่แท้จริงของกระทะใบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนอกจากนี้เองนะคะทางคณะกรรมการโฆษณาของสคบยังสามารถตรวจสอบว่าเรื่องนี้เข้าข่ายโฆษณาเกินจริงหรือว่าเป็นเท็จซึ่งก็มีความผิดและก็ถูกจำคุกหกเดือนปรับ ห้าหมื่น บาทหรือทั้งจำและปรับตามกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมไปเปิดงบโฆษณาเห็นกันแบบชัดๆกันนะคะเปรียบเทียบกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะปรากฏว่าตลอดปีที่แล้วทั้งปีนะคะกระทะโคเรียคิงเป็นแบรนด์ที่ใช้งบโฆษณาสูงที่สุดค่ะท่ามกลางที่บริษัทอื่นนั้นหั่นงบโฆษณาลงนะคะเพราะว่าประหยัดเรื่องของงบโฆษณาตรวจสอบตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอเลยค่ะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะกระทะโคเรียคิงอัดงบโฆษณารวมกัน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ใช้เป็นเงินโฆษณาเพียง ห้าสิบสี่ ล้านบาทเท่านั้นจะเห็นเลยนะคะว่าสวนทางกับยักษ์ใหญ่หลายบริษัทไม่ว่าจะเป็นโค้ก โตโยต้า ปิกอัพ เทสโก้ โลตัส รวมไปถึงรถยนต์โตโยต้าก็ตามทีนะคะเปิดดูรายละเอียดการใช้งบ สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาค่ะพบว่ากระทะแบรนด์นี้ใช้งบสูงขึ้นถึง ยี่สิบเจ็ด เท่าเมื่อเทียบกันกับปีที่แล้วและก็ช่องที่ได้งบโฆษณาโคเรคิงสูงที่สุดคือกลุ่มช่องเก้าช่องสามและกลุ่มแกรมมี่นะคะ
ครับก็ถือว่ามีการใช้งบโฆษณาค่อนข้างสูงนะครับอย่างในฝั่งของช่องเก้านะครับคือรวมทั้งอสมทแล้วก็ช่องเด็กและครอบครัวนะครับใช้งบโฆษณารวมๆกันนะครับกว่า หนึ่ง พันสองร้อยสี่สิบ กว่าล้านบาทนะครับส่วนในฝั่งของช่องสามนะครับก็คือใช้งบโฆษณารวมกันเนี่ยเกือบเกือบหนึ่งร้อยสามสิบล้านและในส่วนของเครือ จี เอ็ม เอ็ม นะครับช่อง จี เอ็ม เอ็ม นะครับแล้วก็ช่องวันนะครับใช้งบโฆษณารวมๆกันเนี่ยเกือบสามสิบล้านบาทนะครับถือว่าเป็นแบรนด์ที่ใช้งบโฆษณาสูงที่สุดนะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมากับโคเรียคิงครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมคะมีรายงานเข้ามานะคะว่าสคบเตรียมจะเรียกกระทะโคเรียคิงเนี่ยแหละค่ะเข้ามาชี้แจงถึงข้อมูลทุกอย่างที่พูดถึงกันตอนนี้ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวติดตามทุกความเคลื่อนไหวกับเรา นาว ยี่สิบหก ค่ะ